มาเรียนคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว
A.
ANT ant มด ant มดนั้นช่างแข็งแรง
Alphabet.
ตัวอักษร
Alphabet.
ตัวอักษร
Asparagus.
หน่อไม้ฝรั่ง
Asparagus.
หน่อไม้ฝรั่ง
Apple.
แอปเปิ้ล
Apple.
แอปเปิ้ล
Apron.
ผ้ากันเปื้อน
Apron.
ผ้ากันเปื้อน
Autumn.
ฤดูใบไม้ร่วง
Autumn.
ฤดูใบไม้ร่วง
Artist.
ศิลปิน
Artist.
ศิลปิน
Ambulance.
รถพยาบาล
Ambulance.
รถพยาบาล
Airplane.
เครื่องบิน
Airplane.
เครื่องบิน
Avocado.
อะโวคาโด
Avocado.
อะโวคาโด
Animals.
สัตว์
Animals.
สัตว์